มารู้จัก Micro Wedding เทรนด์การจัดงานแต่งขนาดเล็กเอาใจคนรุ่นใหม่ และก่อนจะไปฟังเนื้อหาอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานด้วยนะคะ Micro Wedding คือการจัดงานแต่งขนาดเล็ก เน้นความเรียบง่ายในบรรยากาศที่อบอุ่น โดยเชิญแขกไม่เกิน ห้าสิบ คนหรือน้อยกว่านั้น เชิญเฉพาะคนสนิทหรือคนที่มีความหมายต่อชีวิตคู่บ่าวสาวเท่านั้นค่ะ สถานที่จัดงานไม่ใหญ่มาก สามารถจัดที่บ้านในสวนหรือสถานที่ส่วนตัว เน้นคุณภาพด้วยพิธีการสำคัญและกระชับ ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียบง่าย ไม่ฟู่ฟ้าตอบโจทย์ในยุคมินิมอล ข้อดีของการจัดงานแต่งแบบ Micro Wedding หนึ่ง ด้วยสเกลงานที่เล็กลงทำให้บรรยากาศของงานได้รับความอบอุ่นที่มากกว่า และบ่าวสาวยังสามารถดูแลแขกที่มาในงานได้ทั่วถึง สอง Safe and Safe Safe แรก เมื่องานเราสเกลเล็กลง นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ และ Safe ปลอดภัยไม่แออัด แถมมีแต่คนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่งลดความเสี่ยงท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากในยุค New Normal และสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคู่ และสามารถรับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Deep Love นะคะ